สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดพอเห็นลาลอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้องหมุนไปดังทาลงขึ้นหานมาไอส่งยิ้มลอยจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น ประสาทกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือคือก้อนที่ทานไฟลนสำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนตอนนี้นอน้องหัวใจลอยคือพ่อแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้ว่ามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้ว่ามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมวานวันวันเวิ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 นหาสมัยอยู่นั่งหานว่าคิงไอ้บ่จริงใจเฝ้ามาหาวาสนาหูน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียก็พอจะมีนะก็พอจะมีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามหอนบ่คือตลาดอายจังมักอายจังสอนนางอีกไงเจ้าติดอ่อนซ้อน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 นำเขา แต่เศร้าลำคืนเมื่อบานก็ยังมีงานทางหารออยู่ที่สู่แทนไว้บ่นอนให้คือว่าพอน้ำตาไหลคูหมอลำอ่อนแรงอ่อนสู้น้องก็ละน้องคอยอายุให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บ่ว่าไว้เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเปสีสะเกตบ้านน้องก็หังมาไล่ลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิขาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเคลียร์เป็นความน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ของอายมาฟังน้องแม่นโอลำเดือดสีดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคุ้มของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
เอิญหักนางเอกน้อยนะครับขอบคุณครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับจะขึ้นสู่บนเวทีช่วงนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับเออว่าพิธีกรรมพิธีการมีอย่างแน่นะครับ
ครับ ครับพี่น้องที่อยู่ข้างนอกเด้อนะครับมีเวลานะครับที่เฮาสิได้เข้ามาข้างในนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องนะครับที่มีบัตรแข็งนะครับต้องไปแลกกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปแลกก่อนนะครับเพื่อจะเอาหางบัตรนะครับมาลุ้นรางวัลนะครับ ปีนี้นะครับนะครับแล้วก็ลอตเตอรี่อีกสิบรางวัลนะครับจะมีการจับรางวัลนะครับในเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับแต่การที่สำคัญก็คือพี่น้องที่กลับก่อนไปได้นะครับเราจะแจ้งข่าวให้ท่านทีหลังนะครับว่าท่านได้รางวัลไหนนะครับตรวจสอบรางวัลได้นะครับที่
ไง เฮ้ย
ทาง เฟซบุ๊ก นะครับของ
หลังกูบ่เอา
ฮักหนองยาป้องนะครับติดต่อได้นะครับหรือว่าท่านมาท่านอยู่นะครับก็รับเลยนะครับรับเลยรับของรางวัลเลยนะครับฉะนั้นนี่นะครับก็ให้ได้ก็ให้โดนเด้อนะครับก็ให้ได้ก็ให้โดนนะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งแม่ติง
เอ่อ ณที่นี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตาของท่าน
สวัสดีครับ
ไม่หยังอีก
พระครูวาปี
ขอหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ
พัฒนาภิวัฒน์ เจ้าคณะ
ขอหยัง
ตำบล
เรา
กันล่ะ
หนองห้างเจ้าวาดวัดหนองยา
ต้องเคารพอ่า
ผู้จัดการ
ป้องนะครับ
ครับผู้จัดการครับที่เพิ่นเป็น
เป็นงานบุญประจำปีทอดพระป่าสามัคคีนะครับแล้วก็พิธีต้อนรับพระบูชา
คนที่เราเคารพนับถืออยู่แล้วนะครับเนาะ เราก็ต้องให้เกียรติเพิ่นนะครับ
สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เออ
ท่านสังฆาธิการเจ้าคณะตำบล
อย่างน้อยเราก็ต้อง
เว้ยเว้ยเว้ยปาด
ชั้นโท ชั้นเอก
สิเอาหยังไข่กับตะขาบกับไข่กันเด้อบัดนี้
พี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับก็ได้มา
ไข่ตะขาบให้มาหากับไข่เด้อผู้จัดการเอ้ย
ต้องขอวิชาจาก
มาร่วมนะครับในการ
อามาเดียวครับ
ถวายนะครับ
ครับครับเป็นอยู่ครับ
ผ้าไตรนะครับหลาย
เอามีใบขับขี่บ่
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
บ่ครับ มันมันเฮ็ดใบขับขี่บ่ได้ครับ
ไปยัง
วันนี้นะครับวันที่สิบห้า
ก็เป็นพระเนาะ
มื้อใดว่าง
บอกอีกเนาะเออหลังจากเราอยู่ที่บอกแล้วอันนั้นก็
เดี๋ยวอ้ายสิไปสอบเอาไปขี่รถหกล้อเลย
ผมสิสอบได้บ่ล่ะครับ
แปลก เออ จากนั้นยังมาวันเกิดกันพี่
ไปนั่งเลยเถอะ
โอเคครับ
น้องนะครับพระอาจารย์นะครับ
อ้ายจัดการไว้เบิดแล้วอ้ายบ่ทันไป
ครับ
พระครูนะครับอายุ
ซื่อ
ครับผม
เอาเฮ็ดใบขับขี่หกล้อทีเดียวเลย
ห้าสิบเอ็ดปีว่าแต่
โอเคครับ
เอ่อวันที่สิบห้าพอดีอีกวันนี้นะครับสาวน้อยเพชร
อยู่แต่ว่าอยู่กุชินาลัยเดี๋ยวเบิ่งมื้อว่างก่อน
ครับผม
บ้านแพงนะครับมาทำการแสดงนะครับ
มื้อใดอยู่ใกล้หรือ สิให้ตัวลาไปจักสามมื้อ
ครับ
ไปเพราะแต่ต้องเข้าอบรมนำเขาให้มันครบ
เบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะมืออื่นพวกเขาอาจจะไปบุญ
ครับผม
พอขับได้อยู่ดอกติ
กันเนาะ
มีพื้นฐานน่ะ
ได้ ครับครับ
ความโชคดีนะครับอาจจะเป็นของท่าน
รถไถรถแมคโครก็เคยขับครับ
เออ
ก็ได้นะครับ อยู่กับรางวัลนี้ก็ได้ถือรางวัลนี้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็
ตัวสิได้มีเดี๋ยวอ้ายจ่ายเงินให้ เขาให้อ้ายนี่ล่ะไปนั่งอบรมอ้าย
เข้ามานะครับทุกท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับ
บ่มีเวลาไป
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะครับประธานในพิธีเดินทางมาถึงหรือยังเอ่ยนะครับเดินทางแล้วนะครับ
ให้มาขอวิชาจากไอ้
เข้ามาด้านหลังเวทีเลยนะครับเราจะได้ร่วมพิธีเปิดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ครูบาอาจารย์ครับ
มาหา
วันนี้นะครับเราได้
มาหา
อยากเป็นกระเทยพะนะเสียสอนอยากเป็นกระเทย
แขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับที่
โอ้ยมันบ่แม
ขออยู่เนี่ยเออ
่น มันบ่แม่นวิชาจังซั้น
อยากเป็นกระเทยพะนะเลยสิมาขอ
มาร่วมงานแล้ว
เอาเจ้าวะ
ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
เออเจ้า เจ้าวัดเพิ่นบ่สอนที่สนิทแล้วนี่
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับซื้อบัตรใบเดียวไม่พอนะครับบัตรใบเดียวไม่พอต้องสองสามสี่ท่านนะครับอ่าซื้อบัตรแล้วอยากรุ่นอีกไปเอาอีกก็นะครับ
ก็เลยมาขอกับเมียแก ขอถือคนนั่นแหละมาหานี่ละ
ของผมได้อยู่เด้นี่
ไม่ถือลอตเตอรี่นะครับ
ไหลจวดจวดนี่
วันนี้เราจะได้ถูกรางวัลนะครับ
เอเอสไหลจวดจวด
อ่าว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับว่าจะเป็นแหวนทองคำของรางวัลนะครับ
ไอ้สิให้
ค่ายตะภาพกับค่ายค่ายตะขาย
อ่าวันนี้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
กับค่าย
ไอ้นนท์
เห็นว่าเป็น
อายอาย
เรา
พอหยุดลงเซ็กเศร้าแล้ว ลงจากเซ็กเศร้ามาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวข้ายังไม่ได้กินเลย
เขาบ่ทันได้กินน้ำบ่ทันได้อาบ
เออยังหนาแลหนาดำอยู่นี่
จะว่ายากหยังแน่
ครับ ไม่ได้สวดมนต์สองวันแล้ว
ครับท่าน มงคลพัฒน์สันไตรภพนะครับ ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
เพิ่นก็มาเปิดงานน่ะพี่น้อง
รัฐมนตรี
อืม
รองนายกรัฐมนตรีนะครับ
พุ่นล่ะคือยามใดบุก็กินกินก็กินเดี๋ยวนี้ล่ะพ่อใหญ่
และ และรัฐมนตรีว่าการการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
กินโลด
ท่าน มงคลพัฒน์สันไตรภพครับบอกมาสวดพี่น้อง
เพิ่นมาเปิดงานล่ะ
อ่า
เปิดงานก็มีแต่ผู้เก่าแหละกลับไปกลับมาอยู่ละ
ไม่มาอีกบ่ครับ นี่ตัวเดียวนี่บอก โอ้ย คือประสานงานกันนะครับ ขอไม้สักตัวหนึ่งนะครับ สองสามตัวหนึ่ง ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอกาสนี้นะครับ เรียนท่าน มงคลพัฒน์สันไตรภพนะครับ ได้กล่าวเปิดงานนะครับ
อืม สิบเก้าเปิดเปิดงาน